สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสร้างฟาร์ม iron golem นะครับ จะทำยังไงนั้นเราก็ไปดูกันเลยครับ ก็มาดูของที่เราต้องเตรียมกันก่อนเลยครับ ของที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย ก็คือเตียงทั้งหมดเนี่ย 20 อันนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนบล็อกอาชีพเนี่ยผมแนะนำให้เป็นบล็อกเต็มนะ ถ้าสมมติว่าเป็น บล็อกอื่นเนี่ยผมไม่แนะนำนะ อย่างเช่นพวก บล็อกพวกเนี้ยอย่าง composter cauldron หรือว่า bowling stand เนี่ยผมไม่แนะนำให้เอามาทำนะ โอเค เราก็ไปทำกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาทำการเตรียมพื้นที่กันก่อนเลยครับ เราจะขุดพื้นที่ขนาดกว้าง7คูณ7นะ 4 5 อันนี้ 6 นะครับ แล้วก็ 7 อีกด้านด้วยนะครับ ไปเลย 2 3 แบบนี้นะครับ เราต้องนับตัวแรกด้วยนะ 3 แล้ว 4 5 6 7 แบบนี้นะครับ เราก็ขุดให้เป็นหลุมเลยครับ เราก็จะขุดลึกลงไปให้ได้ 3 บล็อก แบบนี้นะครับ ขุดลงไปเลยให้ลึก 3 บล็อก มันจะเป็นหลุมขนาด7คูณ7ลึกลงไป 3 นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย หลุม7คูณ7ลึก 3 เราก็จะขุดลึกลงไปอีกนะครับ อีก 6 บล็อก แต่ว่าเราจะเว้นจากขอบทุกด้านนะครับ 1 บล็อกแบบนี้ครับ โอเค เว้นทุกด้านเลยนะ มันจะเป็นหลุม ที่อยู่ในหลุมอีกทีนึง ก็คือหลุมเนี้ยจะเป็นหลุมขนาด5คูณ5นะครับ ลึก 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพแบบนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะ เราก็ทำการเตรียมพื้นที่กันเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะเอาเตียงมาวางนะ เอาเตียงมาวางให้ครบ 20 เตียงเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแบ่งให้เป็น2ฝั่งก่อนนะ แบ่งวางบล็อกแบบนี้นะครับ 2 บล็อก ออกมา 2 ฝั่งนะ เราจะอยู่เส้นตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็จะเอาเตียงมาวางด้านบนนะครับ ทั้ง2ฝั่งเลย ฝั่งละ 5 นะ ด้านบนเราก็จะได้เป็น 10 เตียงแล้ว เหลืออีก 10 เตียงเราก็จะลงมาวางด้านล่างกันนะ เราจะทุบออกแบบนี้นะครับ ทุบไป2บล็อกนะ วางแบบนี้ แล้วก็วางเตียงอีกฝั่งละ 5 นะ ทีนี้เราก็จะวางเตียงไปแล้ว 20 เตียง เมื่อเราวางเตียงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ วางบล็อกกบขึ้นมานะ ให้มันสูงเท่ากับเตียงเลย แบบนี้นะครับ มันจะสูงกว่านิดนึงแบบนี้ เพราะว่าเตียงมันเตี้ยกว่า1บล็อกนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาบล็อกอาชีพมาวางนะครับ ก็ใช้ 20 บล็อกอาชีพ ซึ่งอาชีพที่ผมแนะนำเนี่ยเป็น Fetching Table เนี่ยครับ อันที่ผมกำลังวางอยู่เนี่ย วางให้ครบ 20 เลยนะครับ วางตามแบบผมเนี่ยจะครบ 20 นะ โอเค วางแบบนี้ แล้วก็วางอีก 4 อัน แบบนี้ก็จะครบ 20 แล้ว แล้วก็เอาบล็อกอุดด้านล่างของเตียงนะ ให้มันเป็นพื้นที่ ตามผมเลย แล้วก็อย่าลืมเอา torch มาปักด้วยนะ กันซอมบี้เกิด แล้วเราก็จะไปเอาวิลเลเจอร์มาใส่ในหลุมเนี่ย ให้ครบ 20 ตัวด้วยนะทุกคน เราจะทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย เราอาจจะเอามาเลี้ยงตรงนี้ให้ครบ 20 ตัว แล้วก็ค่อยๆเอาลงไป หรือว่าเอาลงไป 2 ตัวแล้วก็ผสมพันธุ์ เลี้ยงให้มันผสมพันธุ์กันให้ครบ 20 ตัวแบบนี้ก็ได้ แบบไหนก็ได้ทำไงก็ได้ที่ไวที่สุดนะ ส่วนวิธีขนย้ายเนี่ยผมมีวิธีแนะนำนั่นก็คือใช้เรือกับเชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะเสก villager มานะ เนี่ยเวลาเราจับ villager มาครบ 2 ตัวแล้ว แล้วเราก็เอาเชือกผูกแล้วก็ลากลากลาก สมมุติว่าพื้นที่มันต่างระดับใช่ไหมแบบว่าเอ้ยเนี่ยเราลากมาแล้วแต่ว่ามันเจอบล็อกให้เรานะครับ ต่อตัวเลย ต่อตัวนะ เดี๋ยว villager เดี๋ยวเชือกมันก็จะดึงขึ้นมาเอง แบบนี้นะครับ นี่เชือกก็จะดึงขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ลงไปแล้วก็ลากต่อได้เลยครับ เนี่ยลาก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 ลงมา ให้มันเอามาลงหลุมให้ได้นะครับ ก็อาจจะมีการเจ็บตัวหน่อย ตึ๊บแบบนี้ โอเค ตลอดเลยเวลาทำฟาร์มเหล็กทีไรอะแล้วลากวิลเลเจอร์ลงมา มันจะตกแล้วก็เจ็บ วิธีที่จะให้ชาวบ้านออกลูกนะครับ เราก็ต้องเอาขนมปังให้มันนะ ผมแนะนำขนมปังที่สุดแล้ว เพราะว่ามันผสมพันธุ์กันดีสุดแล้ว เสร็จแล้วเราจะรอให้มันผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกลูกมา ประมาณนี้ อย่างอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ อย่างตัวบีทรูท มันฝรั่ง แล้วก็แครอทครับ อันนี้ก็สามารถผสมพันธุ์ได้เหมือนกัน เมื่อเราเห็นว่าเนี่ยชาวบ้านครบ 20 ตัวแล้ว ไม่มีตัวใส่เสื้อสีเขียวอยู่ในนี้ แล้วก็กลบหลุมได้เลยครับ กลบให้หมดเลยนะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาทำระบบฆ่านะครับ ให้เราเลือกที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ขุดหลุมไปแบบนี้ เข้ามาวางกล่องให้เป็น2กล่องติดกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะขุดออกมานะ แล้วก็เจาะรูด้านบนเพื่อที่เราจะได้เอามือมายื่นเก็บเอาเหล็กของเราได้นะครับ แบบนี้เลย โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาทำที่สำหรับวางลาวาฆ่าโกเลมนะ แล้วก็อุดบล็อกตรงนี้เลย แล้วก็เอาป้ายนะครับ มาวางเป็นรูปตัว V นะ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็วางมุมนี้ด้วย เสร็จแล้วก็เลือกด้านใดด้านหนึ่งครับ วางแบบนี้ แล้วก็วางมาข้างๆ แบบนี้ ให้ลาวามันลอยอยู่กลางอากาศนะ แล้วเราก็วางลาวาไปเลย แบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นจุดฆ่าโกเลมนะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา hopper นะครับ ต่อเข้าไปที่กล่อง แล้วเราก็เอาบล็อกมาวางไว้มุม2มุมนี้นะ แล้วก็วางน้ำไปเลย ทั้ง2ที่แบบนี้ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ง่ายมากๆ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะตกแต่งอะไรก็ได้ตามใจเราเลยนะครับ ขอแค่อย่าขุดบล็อกให้มันลึกลงไปนะ ถ้าขุดบล็อกให้มันไปเกิดด้านล่างมันจะไม่เกิดในฟาร์มนะครับ โอเค ผมจะเอา slab มาวางตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่มันทำให้แบบฟาร์มเราดูแบบเนี่ยไม่แบบเป็นแค่หลุมโง่ๆอันนึง แล้วก็สิ่งที่เราควรระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ เราไม่ควรเอาวิลเลเจอร์มาเลี้ยงใกล้ๆฟาร์มเรานะครับ ถ้าเอามาไว้แถวๆเนี้ย iron golem นะครับ อาจจะมาเกิดอยู่ด้านนอกฟาร์มเราได้ เพราะฉะนั้นในรัศมี 100 เมตร 100 บล็อก รอบๆฟาร์มเหล็กเราไม่ควรมีวิลเลเจอร์ตัวอื่นมาอยู่นะ ถ้าไม่อยากให้ฟาร์มเหล็กพัง ประมาณนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย